ครับสวัสดีครับผม สวัสดียามเช้ากันอีกครั้งนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มาดักหนูวันนี้นะครับผม ก็ไปชมครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับ ก็หมายนี้ก็ ผมตั้งไว้เป็นหมายเด็ดเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม สามสี่คันแล้วครับยังไม่เจอตัวเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวถ้าติดก็จะถ่ายให้ชมนะครับผม โอเคครับผม ก็นี่คันล้มครับโดนแล้วครับแต้มแรกครับผม เป็นไงครับคันแรก อ้าว ไม่เหลือครับผม คันล้มครับแต่ไม่ติดครับผม พันครับนี่ครับ ลวดหักเลย โอ้น่าเสียดายครับผม ไปครับลุ้นคันต่อไปครับคันนี้เราพลาดแล้วครับผมเอาครับท่านผู้ชมครับ หมายเด็ดของเรานะครับ ไม่รู้จะเด็ดหรือเปล่าครับเก็บมาเยอะแล้วครับผมไม่ติดสักทีครับนี่ครับเพิ่งได้แต้มแรกครับผม โอ้โห เก็บมาไกลเลยครับเพิ่งได้แต้มแรกนี่แหละครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ไม่ค่อยติดเลยครับหมายเด็ดเรา ต้องไปลุ้นกันต่อครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับ ว่าจะได้แต้มสักกี่แต้มนะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับผม แต่เห็นมีคันเอียงๆแล้วครับไม่รู้จะได้แต้มหรือเปล่านะครับ ไปเราชมกันเลยครับผม ครับท่านผู้ชมครับโดนแล้วครับผม โดนแล้วครับผมนี่ครับผม มีตัวไหมเอ่ยมีครับตัวอยู่ครับผม นี่ครับหนูท้องข้าวครับผม โอ้เสร็จแล้วครับนี่ครับหนึ่งแต้ม สวยงามครับนี่ครับ ได้มาแล้วครับผมโอ้ไม่ธรรมดาครับ ก็หมายเด็ดครับไม่รู้จะเด็ดแค่ไหนนะครับ ต้องไปลุ้นไปชมกันครับผม นี่ครับคันนี้ไม่มีติดนะครับผม นี่ครับสองสามคันตรงนี้ไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม มาเรื่อยๆครับ ก็ยังดีครับพอได้ครับผม คันนี้ก็ชนนะครับนี่ คันนี้ชนครับแต่ไม่ติดครับผม คันหน้าครับคันหน้าเหมือนจะมีแต้มนะครับท่านผู้ชม คันหน้าครับเป็นไงครับโอ้คันหน้าได้แต้มครับผม เรียบร้อยเลย นี่ครับ นี่ครับ ได้ครับหนึ่งแต้มครับผม ก็คันนี้ไม่มีผลงานนะครับคันนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นข้างหน้ากันอีกนะครับ ยังมีให้ลุ้นกันอยู่นะครับผม นี่ครับคันนี้ชนนะครับท่านผู้ชม ชนครับแต่ไม่ติดนะครับนี่ครับคันนี้ครับผม ไม่เหลือครับผม ชนครับติดครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับผม ลุ้นคันข้างหน้ากันครับเป็นไงครับผม น่าไม่มีผลงานครับผม โอ้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับ เอาครับ นี่ครับผม ใส่ดักหัวดักท้ายไว้ครับ ไม่รอดครับผม โอ้โห ตัวนี้สวยนะ ตัวสวยเลยแหละ ตัวนี้ สวยงามครับ ตัวนี้ตัวดี ตัวใช้ได้เลย คันนี้เป็นไงครับ คันนี้ชนนะครับ ชนแต่ไม่ติดครับผม โอ้โห ก็ถือว่าได้คันนี้ก็โอเคครับ พอได้ครับ สวยงาม ตัวนี้ตัวดี ดีเลย แจ๋ว เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นครับ ว่าหมายนี้จะเป็น <laughs> หมายเด็ดจริงหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะเด็ดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นติดตามชมกันนะครับ ว่าจะได้สักกี่แต้มนะครับหมายนี้ ชนดีอยู่เหมือนกันนะครับ นู่นนะครับ ชนดีอยู่ครับ แต่ไม่ติดครับผม ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับผม เอาครับ ยางตึงๆแล้วครับผม คันหน้า คันนี้ไม่มีผลงานนะครับ เดี๋ยวเก็บเลย นี่ครับ ยางตึงๆครับ ว่าแล้วไงครับ ไม่รอดครับผม เรียบร้อยนะครับ ชมคันหน้าครับ คันหน้าเป็นไงครับ คันหน้าก็ยังไม่มีผลงานนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นคันต่อๆไปกันอีกนะครับ เอาครับ ท่านผู้ชมครับ คันหน้าน่าจะโดนครับผม คันเอียงๆครับ คันเอียงๆครับ มุดหญ้าอยู่เปล่าครับ ไปดูครับ มุดหญ้าอยู่เปล่าครับ นี่ครับผม มุดหญ้าอยู่จริงครับผม สวยงามครับ หนึ่งแต้มครับผม นี่ แจ๋วไปครับ แจ๋วแจ๋ว แจ๋วครับ คันนี้เป็นไงครับ คันนี้ไม่มีผลงานนะครับ นี่ครับ คันนี้ชนนะครับเนี่ย รอยชนครับ สองคันเลยครับ ชนครับ แต่ไม่ติดตัวครับ ไม่รู้รอดไปทางไหนนะครับ แหม รอดไปทางไหนไม่รู้นะครับ ต้องโดนสักคันแล้วครับ ชนอย่างนี้ต้องโดนสักคันครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นครับ โดนคันไหนนะครับ อ๋อ เห็นแต่ไกลเลยครับท่านผู้ชม มาแอบนอนอยู่ตรงนี้แต่ไกลเลยครับ นี่เป็นไงครับท่านผู้ชม หนูท้องข้าวครับ ตัวสวยครับตัวนี้ แจมแจมแจม แจมเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวลุ้นคันหน้าครับ เป็นไงครับผม คันหน้าเป็นไงเอ่ย ไปลุ้นกันอีกหน่อยครับผม คันนี้ คันนี้เป็นไงครับ คันนี้ไม่ติดนะครับผม แหม น่าเสียดายครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้ากันอีกนิดหน่อยครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วครับผม โอ้โห ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ไม่ธรรมดาครับผม ดูครับ กัดหลักผมครับนี่ โอ้โห นี่ครับ หลักผมนะ ดีครับ ยังเห็นครับ นี่ครับผม ลากขันผมเข้าไปครับ ตัวอยู่ไหมเอ่ย ดูครับ ตัวอยู่ไหม <laughs> อ๋อ อยู่ครับผม แหม ร้ายจริงครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับผม อยู่ครับตัว โอ้โห นึกว่าตัวไม่อยู่แล้วครับ ถ้าตัวไม่อยู่นี่แค้นน่าดูเลยครับผม คันนี้เป็นไงครับ คันนี้ชนครับผม ไม่ติดครับ ชนดีครับ คันนี้ มาครับเราลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชมครับ คันนี้ผลงานไม่มีครับ แต่คันนี้ครับคันนี้ไม่รอดครับผม นี่ครับ โอ้โหคันนี้ติดอีกแล้วครับผม โอ้โหคันหน้าติดแล้วมั้งครับนี่นี่ครับหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับผม นี่หนึ่งแต้มครับโอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม สองคันติดเลยธรรมดาซะที่ไหนล่ะครับโธ่ เป็นไงครับเนี่ย ไม่ได้โม้นะครับ นี่ครับของจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นตรงนี้อีกสักหน่อยนะครับประมาณห้าหกคันนะครับ ว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะเดี๋ยวถ้ามีแต้มผมถ่ายให้ชมเลยนะครับแนวนี้เลยนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับตรงนี้ติดครับผม นี่ครับผม โอ้โหตรงนี้ติดสองคันรวดเลยมั้งท่านผู้ชม นี่ไงครับนี่หนึ่งแต้มครับ ติดคันหักอีกแล้วครับ นี่ครับอุ้ย นี่ครับ นี่ครับสองคันรวดเลยนะ นี่หนึ่งคันนะครับเดี๋ยวถอดลากให้เขาก่อน นี่ครับ แล้วนี่คันนึงครับนี่ครับโอ้โห นี่คันครับนี่ครับติดพันหญ้าครับ นี่ครับสองคันคู่โอ้โหไม่ธรรมดาครับนี่ นี่ครับ ไปครับไปชมคันหน้าอีกหน่อยครับนี่ครับ สามคันติดครับตรงนี้ไม่ธรรมดาครับผม นี่อีกหนึ่งคันครับ นี่ครับผมสวยงามนะครับเนี่ย แล้วข้างหน้าอีกคันนึงครับผมโอ้โห สี่คันติดครับตรงนี้ ตรงนี้สี่คันติดแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่อีกหนึ่งตัวครับผม นี่นะ นี่โอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ย หมายเด็ดมาเด็ดตอนท้ายนี่เองครับท่านผู้ชม นี่อีกคันนึงครับโอ้โห นี่ครับผม สวยงามเลยครับ นี่ครับโอ้โห ติดติดกันเลยครับ ห้าคันหกคันครับผม ติดห้าคันนะห้าคันติดไม่ใช่หกคัน โหติดติดกันเลยครับผม นี่ครับสองคันสุดท้ายครับผม โอเคครับ สองคันสุดท้ายไม่มีผลงานครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานให้ชมนะครับ
โลเนี่ย
เอาครับมาสรุปผลงานกันครับผม ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ลุ้นกันครับ หมายเด็ดไม่เด็ดซะแล้วนะครับ สามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกแต้มครับผม ก็
สองโลสามโลสองโล
ก็ยังดีครับที่ได้ครับผมสิบหกแต้ม ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับผม วันนี้ก็มากับทีมงานเช่นเคยครับทีมงานก็ได้ไปนิดหน่อยครับผม ของทีมงานไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับวันนี้ ก็ หมายแปลงนี้ครับเป็นแปลงเดียวๆเลยครับผม หมายเด็ดที่สุดเลยครับ แต่ไม่เด็ดครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม